เอ้ย ปางตาย พ่อใหญ่ไปนั่งถ่าอยู่ข้างล่างเลย <laughs> ว่าแรงไง Borta. ข่อยไปบ้าน ข่อยหนีออกจากบ้านโดนแฮงเนาะ ไปนั่งถ่าเลย เมียโทรมาบอกว่าสิฮอดแล้ว เอาเงินลงไปจ่ายค่ารถแน่ว่าซั่น โอ้ย หิวน้ำ คืนสู่กับอดีตอย่างทรมาน Jättevarm. What? Potatis?
Va?
Potatis i påse, eller?
Ja, jag tror det.
Från vem?
Nej, den har köpte jag för.
Aha. 19, men varm som fan. 19 องศา
Ja, gick det bra?
Gick bra att. เออ คิดถึงที่นอนฉันจัง Har städa eller inte? Nej.
Städa?
Dammsuga, ingenting.
Nej, inte dammsuga.
บ่ได้เฮ็ดดอก ข้อยสิเฮ็ดเอง ทำความสะอาดบ้าน ข้อยพักผ่อนก่อน Jag vilar först. Jag kan göra sen.
Ja.
เฮ็ด เออ ของกินยังเหลือ
Ja, kicka om du vill ha.
Nej, inte nu. Jag ska ta ut alla först. Ja. Har du sett örn jag har plockat i örn?
Ja.
เบียงแต่แม่น้อยแช่ไว้ให้พุ้นล่ะ
Jag har sett.
Vem kommer hem? Jag ser det har radio. Vem har kommit hit?
Nej, men jag var ju utan TV ett tag.
Aha.
Hade ingen. Fredda hade. Och var inte hit något då.
Det finns någonting.
Han var borta, så att, och då tog jag fram radion för jag ville höra på nyheter och sånt.
Ja. Men TV?
Men sen kom Fredda och fixade det.
Ja. Funkar?
Ja, men rör ingenting.
อู้ ผักบุ้งพอดีแล้ว สิได้ตัดลวก Jättefin grönsak.
<laughs>
โทรทัศน์ฮ้าง หลานมาซ่อมให้แล้ว
Grönsak.
Snart jag klippa upp. Grönkolla här.
ลืมเบิ่งทางนี้ ใส่แล้วว่ามันขึ้นงามงามเอองามอีหลี Det är fint också.
Ja.
สาระแหน่กับอันผักกูด ใบบักกูด แตกยอดใหม่ให้อยู่ ใส่น้อข่อยเฮ็ดไว้อยู่ใต้นี่ พิสูจน์หมองนี้ก่อนว่ามันตายเบิดแล้ว Kan du öppna บ่รอดถุงมันแตก Lampor. โอ้ยข่อยเฮ็ดไว้มันบ่รอด ถุงมันหัวพี่น้อง ถุงมันหัวบ่รอดบ่รอดเก็บทิ่มหมด
Tvätta har jag gjort.
ของแห้งเฮาไปทางพุ่น ของเปียกเฮาอยู่ทางนี้เฮาได้อะไรบ้างพุ่นแล้วปลาร้าทรงเครื่องนะคะเอาตีมึงสิแม่หยังกับแม่หยังและอีน้อยหอป้าเมิดตำทรงตำแจวได้มากค่ะ เคยจ่อมกุ้งก็ได้มาสารพัดอย่างแต่ว่าขออนุญาตเก็บของแช่แข็งก่อนบ่ซั่นบ่ได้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 มันสิละลายนะคะ Du kan öppna dörren. Det är under. När hon ringer kommer för öppna dörren bara. Jag ska hämta grejer till hennes barn. Ja. Okej, jag plockar min mat först. ปลาทูมัน ตัดหัวตัดหาง แกะเอาแต่เนื้อมานะคะ หัวไม่ต้องเอามาค่ะ กินไม่ได้เอามาทำไมคะปลาทูเค็มค่ะ ตัดหัวออกแกะขี้ออกนะคะ กินไปโลดค่ะ ปีนี้คือสิบ่ได้ซื้อดอกกับข้าวนั้นเพราะว่าอีสานกินแต่อาหารอีสานอยู่แล้วต้มไข่ปลาข่อยยังบ่มีเวลาได้กินดอกข่อยเก็บก่อนเด้อเจ๊เอ้ยเด้อข่อยยังกินบ่ได้ดอกมันหลายแจ่วปลาแดกข่อยก็คือสิบ่ทันได้กินดอกเจ๊ข่อยเก็บก่อน เพราะว่า ไม่รู้จะกินอะไรเลยกลับมาเหนื่อยปลาแดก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  วาสนาปลาแดกวาสนาข้องเครื่องค่ะปลาร้าทรงเครื่องข้าวคั่วหอมยังบ่ได้กินดอกจ้าเก็บก่อนจ้า อยากกินค่อยมาล้วงมาจกใหม่เนาะอันนี้อะไรก็ไม่รู้มันเยอะจำไม่ได้ไม่ต้องแกะออกหอมห่วยๆอยู่ อะไรก็ไม่รู้ อุ้ย ห่อเองแล้วก็ยังแข็งอยู่เด้อพี่น้อง เอามาจากเมืองไทยแช่แข็ง อันนี้ก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ค่ะ ปลาแดกปลาดุก ปลาแดกปลาดุก ปลาร้าตอน อันนี้ก็ส้มไข่ปลา อุ้ย ได้มาเยอะอยู่นะ ส้มไข่ปลาน่ะ อันนี้ก็ปลาอินทรีแดดเดียว เราไม่ใส่ไปหมดเพราะว่ามันเกะกะ เฉพาะอาหารของพวกนี้เนาะ ปลาอินทรี ปลาอินทรี แต่เราต้องเอาถุงออกนะคะ มันจะได้ไม่เปลืองพื้นที่ เต็มค่ะ ฮ้องเอิกๆ แล้วทางนี้ เดี๋ยวดูซิ จะใส่ตรงนี้ได้อีกไหม พอจะได้ไหม เคลียร์ตู้หน่อยสิ ของเก่าที่เราตุนไว้มันก็เยอะอยู่นะพี่น้อง เราไม่มีที่ไปละ มันถอยไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวเราจะดูอีกซิว่าเราเหลืออะไรอีก ไปหอบมาอีกก่อนจ้า สิใส่ใส่ละค่ะ อันนี้ก็แมง จากพี่ตุ้ยค่ะ ที่ทำมาวันนั้นยังออกจากช่องฟรีซก็ยังแข็งอยู่นะ มาถึงก็ยังแข็งอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวจะได้เช็ดตู้ทำความสะอาดตู้ รู้สึกว่าสกปรกซะเหลือเกิน ฮอยจับนี่ แมงค่ะ อีหลีด อีหลีด จิ้งหรีดจากพี่ตุ้ย หมดสิทธิ์แล้ว ตู้นี้ไม่มีสิทธิ์ยัดอะไรได้อีกแล้วนะ คือเต็ม ฉะนั้นแกะตรงนี้แล้วไปใส่ตรงโน้น เป็นไง ยืนขวางทางอยู่ ฝ่าออกเด้อ อันนี้ปลาแดกค่ะ เฉพาะของแช่แข็ง พวกปลาเค็ม ปลาแดก ปลาร้านี่ก็ 10 กว่าโลค่ะ 15 16 โลค่ะ อันนี้ปลาหยังวะ ปลาจวด ปลาจวดแดดเดียว ถุงนี้นะคะ ปลาจวดแดดเดียว เดี๋ยวจะไปเรียงใส่ตรงนู้น จะให้พี่น้องดูว่าได้อะไรมาบ้างก่อน อันนี้บักม่วงสามรส กินกับเจ๊เอื้อยมื้อนั้น แล้วก็จกมาพร้อม มึงสิไปฮอดเมืองนอกเลยนะ เออ กูสิไปกินยามกูคิดฮอดมึง ว่าซั่น ใส่ช่องฟรีซมา แต่ว่าสิเอาใส่ตู้เทิงๆ อันนี้บักม่วง อันนี้ สารพัดน้ำพริกนะคะ แต่ไฮไลท์มันอยู่ในสะเดาค่ะ สะเดา สะเดาก็จะไม่เอาใส่ตู้เย็นหรอกนะ ไม่ใส่ช่องฟรีซหรอกนะ เพราะว่าจะกินเลย เอาให้มันละลายก่อน นี่ให้มันละลาย จะใส่ตู้เย็นธรรมดาไว้ แต่สะเดาน่ะได้มาหลายบ่ สองถุงพุ้นเลยจ้า นี่แข็งโป๊กเลยจ้า สะเดานะจ๊ะ สิฟ้าวเอาไปใส่ตู้ แมงดาเป็นตัว เจ๊เอื้อยจัดหนักจัดเต็มค่ะ เฉพาะของเค็มของแห้ง กิน 3 ปีก็บ่เบิดดอกจ้า ปลาดุกร้า ของพัทลุง ของแท้เลยนะคะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ ดูก่อน เยอะ ปลาแดก อันนี้หยังวะ หยังวะเจ๊ แกงขี้เหล็ก สำเร็จแล้ว ลาวเอาให้กินมื้อนั้น กูกินบ่ได้ กูสิเอากลับไปใส่ตู้เย็น กูสิไปกินเมืองนอก กูแกงเสร็จแล้วเด้ เออ นี่แหละ อาหารกูพอดีเลย บ้านแม่น้อยสิเว้ากันกูมึง คันเว้าเจ้าข่อยนี่แสดงว่าผิดกันเด้ แต่เจ้าข่อยนี่คือผิดกันค่ะ เรามาดูถุงนี้ค่ะ คือตู้นี้ใส่ไม่ได้แล้วนะ จะไปใส่ตู้พ่อใหญ่ อันนี้ก็ปลาทู ปลาทูเค็ม ปลาทูหอม ปลาทูมัน เพียบ กินไปเลย ข้ามฮอดปีหน้าจนได้ไปเมืองไทยอีกรอบนึงสิเบิดบ่ อันนี้เฮ็ดมาแบบหัวไม่ อันนี้เป็นปลาทูมัน เอามาทั้งตัว เดี๋ยวจะขอเก็บก่อนนะ จะไปใส่ตู้พ่อใหญ่ แล้วค่อยไปดูพื้นที่ตู้ อุ๊ย อันนี้จะให้ดูไฮไลท์ล่าสุด ล่าสุดเนาะ ล่าสุด อันนี้คือ แทน เห็ดเผาะ เจ๊เอื้อยลวกแช่แข็งให้สองถุงจ้า ยังแข็งๆ อยู่เลย จะแช่ต่อนะคะ นี่ ของที่เอาออกไปกินนะคะ แกงสำเร็จเจ๊เอื้อย เดี๋ยวจะกิน ตู้เย็นเราก็เต็มแน่นเอียด มาทางนี้ คึดฮอดเมีย ย่างสวนเมียอยู่วานๆ เลย อันนี้ข้าวออกจากช่องฟรีซ ข้าวหุงไว้ สิเอาออกมากิน เดี๋ยวหาในห้องก่อน ก่อนสิไปเด้ หุงไว้ เปี๊ยะค่ะ เปี๊ยะ แน่นเปี๊ยะจ้า บ่ได้ซื้อดอกกับข้าวนั่น หมูหมากาไก่หยังก็มี อาหารหลักก็คือปลาทูเค็ม ปลาทูแห้ง พวกปลา พวกปลาแดก อาหารบ้านเฮานั่นน่ะ เป็นของมักที่สุดละค่ะพี่น้อง นี่แหละ ขอบคุณนะเจ๊เอื้อย กินยันพุ้นแหละ กลับไปอีกปีหน้าพุ้นละเด้อ ข้อยรอดตายก็ถือว่าบุญละพี่น้องเอ้ย ว่า เพราะว่าหยังติ เครื่องบินตกหลุมอากาศว่ามันสิตาย ตึมตึมตึมอยู่ เรียบร้อยแล้ว ของแห้ง ของแช่แข็ง อันนี้สิเอาไปซักค่ะ เพราะว่าผ้าห่อของมาเนาะ เราก็จะเอากระเป๋า เก็บ มื้อใดก่อนค่อยเอาลงไปไว้ห้องเก็บของค่ะ คงไม่ใช่วันนี้หรอก เพราะวันนี้กูก็จะตายแล้ว แต่ลงเครื่องก็หูอื้ออยู่พี่น้อง เครื่องตกหลุมอากาศ แล้วก็เครื่องดีเลย์ตั้ง 2 ชั่วโมงนะคะ กว่าสิมาฮอดบ้านก็เกือบตาย โอ้ย เปิดจักหน่อยแน่ โอ้ย หลายคักหลายแน่ หลายบ่พี่น้อง หลาย หลายมาก ขอจัดของเข้าหม่องกันเด้อบาดนี้เด้อ
อันนี้ก็ดีแล้วเนี่ย อ่ะ กล่องมันก็คือเอาไปใส่
กล่องมันแล้วก็มีตัวการ์ดมันต้องเก็บนะ อันนี้มันของแท้เขาเก็บไว้ อันนี้ก็ไปเลือกเอา เพราะว่ามันคนละสีคนละตัว แต่การ์ดอะบอยมันรู้แล้วแหละว่ามันสีอะไรมั่งอยู่ในนี้ แต่ว่าใครจะได้ตัวไหนเท่านั้น
ค่ะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่
แม่ ไม่อยากจะพูดเลย ถ้าไอ้จอยไอ้เจี๊ยบไม่ขนของขึ้นมาช่วยกูตาย
อ๋อ ใครจะไปรับเหรอ
เออ เพราะว่าลูกแกติดไอ้นั่นไง ติดโควิด โอเค ขอบคุณ พอดีจะได้กิน กำลังหิวข้าว <laughs> คุณฮอมอดเฟอร์เม <laughs> ไม่มีอะไรของฝากแฝด โอเค
เอาป้าให้หน่อย
หันซ้าแฟนด้วย โอเค ได้สีอะไรถ่ายมาให้ดูหน่อยนะ
ค่ะ จะให้มันไม่ได้เลือกหรอก ให้มันไปลุ้นเอา
ฉันซื้อรองเท้ามันมาหลายคู่อยู่
เหรอ
เออ เดี๋ยวค่อยมาซื้อต่อถ้าอยากได้รองเท้ามันน่ะ Vad heter den? Förra igår hennes dotter, hon har två samma. Det har fylla år, birthday. Den present från hennes mamma, hennes brorsa till barn.
Ja.
ลูกสาวไอ้จอยคู่แฝดมันเกิดมื้อวานก่อน หน้ามัน ไอ้จอยมันเห็นแม่น้อยซื้อลาบูบู มันก็เลย โตเท่าใด โตเท่าใด จอย กูบอกมึงบ่ได้ดอก โตเท่าใด แล้วแต่ไผสิซื้อได้ ว่าซั่น เดี๋ยวมึงค่อยไปหาเอาเด้ออีหล่า ว่าซั่น หาได้แล้วก็เลยเอามาฝาก มาฝาก สิเมือมื้ออื่นนี่ เมือมาฝาก ว่าซั่น มันก็เลยเอามาฝาก แม่น้อยสิเมี้ยนของต่อก่อน บ่แล้วดอกพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นเอากุญแจ อันนี้ก็ให้เขาไปทั้งพวง ก็ให้คักให้ซื้อคักเนาะ ผัวข่อยก็ได้ บัตรเบิดอิหยังข่อยก็ให้เขาไปเบิด กระเป๋าเงินข่อย <laughs> ลูกสาวเอาเนี่ยมาคืนให้ แม่น้อยก็ได้แบ่งกาแฟให้นะคะ แบ่งพวงกุญแจจากเวียดนาม เจ๊เอื้อยให้มาก็แบ่งเพิ่นไปต่อเนาะ ตอนนี้หิว หิวแบบสิกินคนได้เป็นโตพุ้นละตอนนี้ ก๋วยเตี๋ยวจากแม่จอยค่ะ นี่ นางห่อไว้ให้ กำลังอุ่นน้ำซุปค่ะ คือสิบ่ได้กินให้เบิ่งดอกเด้อ เมื่อย หูอื้อพี่น้องเอ้ย เครื่องดีเลย์ฝนตก ตกคืนว่ามันเป็น เอ้ย ข่อยละคิดว่าข่อยสิรอดบ่นะคะ ว่ามันข่อยสิตายพุ้นละพี่น้อง แฮงย้านเครื่องบินเป็นหยังอยู่ อุ้ย หูอื้อยังบ่เซาอยู่พี่น้อง เก็บได้พอสังเขปก่อน แม่น้อยเมื่อยแฮง หิวข้าวปากสั่น บ่มีแฮงสิเป็นลมแล้ว เดี๋ยวอัน <coughs> เปิดไล่อากาศหน่อยนึง เสื้อผ้านี่คือซุมซักมาแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยไปพับใส่ชั้นเนาะ ซุมนี้บ่ทันได้ใส่ บ่มีเสื้อผ้าตกค้าง เมียบ่อยู่ บ่มีผู้ดูดฝุ่นให้ 2 อาทิตย์ เพราะว่าลูกเพิ่นติดโควิด กินแล้วแม่น้อยจั่งสิดูดฝุ่น ดูดฝุ่นแล้วแม่น้อยจั่งสินอนค่ะ มันบ่ได้ มันยาก มันหยาแฮง ลูกสาวว่า ฉันว่าสิมาดูดฝุ่นให้ พอดีเธอมา ก็เลยกุญแจมาให้ ก็บ่เป็นหยัง ก็เลยแบ่งยาสีฟันกับสบู่ให้ลูกสาวนำ ของลูกชายก็สิแบ่งให้อยู่ค่ะ สิแบ่งสบู่ให้นำอยู่ พอได้ไปใช้แล้ว คนละสี เดี๋ยวสิไปใส่ถุงให้ค่ะ ให้ยาสีฟันนำ ซื้อมาหลายก็บ่ต้องขี้ถี่ดอก อันนี้เขาฮู้จัก คันของไทยน่ะ เขาฮู้จัก อันนี้สิให้ลูกชาย แล้วก็เหล้าอีกขวดหนึ่ง เพราะว่าเขาลางานวันเสาร์น่ะ ค่ารายได้เขาเท่าใด เขาไปส่ง นี่ก็คือของที่ซื้อมาค่ะ นี่คือของที่ซื้อมา ได้อะไรบ้างก็เบิ่งเอาเนาะ ยาแก้คัน ยาสีฟันเกาหลี ยาสีฟันเวียดนาม ยาสีฟันไทย เอียง ดอกบัวคูดาลี่ ดอกอันนี้ละ อ่ะ เบิ่งเอา ยาสูบมาให้พ่อใหญ่ พ่อใหญ่สูบนิดนึงค่ะ หมอว่าให้หยุด ตอนหยุดแล้วมันสิช็อก สบู่แก้คัน บักขามแท้ สบู่ขิง อันนี้เบตาดีนออกมาใหม่ค่ะ ทาปุ๊บมันสิเป็นพลาสเตอร์เองในโตเลยค่ะ เป็นพลาสเตอร์เจลนะคะ นี่ เป็นพลาสเตอร์เจล พอทาแผลปุ๊บมันสิปิดแผลเลยค่ะ อาบน้ำก็บ่เปียก แต่ว่าแม่น้อยก็ซื้อแบบนี้มานำค่ะ แบบใหม่ แล้วก็ ครีมหมักผมใช้ดีมาก กระปุกหนึ่ง 700 กว่าบาทนะคะ คิดเป็นเงินไทย อันนี้ก็เป็นวิตามินฟักข้าวค่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันของเวียดนาม ยาย้อมผมเวียดนาม ถุงเท้าดับกลิ่นนะคะ อันที่รองละเท้าดับกลิ่น อุปกรณ์ในการเฮ็ดสีผม อาจจะบ่ได้ใช้ อาจจะถามแม่ปูว่าสิเอาต่อบ่ แต่แม่น้อยก็สิคิดในราคา ขนมานิดหน่อยเนาะ เพราะว่าเฮาเสียสละค่านะ แต่เขาบ่เอาก็เป็นหยัง เพราะว่าของพวกนี้เก็บไว้ได้ 3 ปีค่ะ 3 ปีนะคะ ยาสีฟันก็ได้ 3 ปีค่ะ อันนี้เป็นครีมแก้คัน แม่น้อยมีติดตัว แม่น้อยใช้ละถูกใจมากนะคะ น้ำมันนี้ก็เก็บไว้ได้ตลอด เพราะมันเป็นสมุนไพรบ้านเราเนาะ น้ำมันยายไหม บ่ซื้อให้บ่ได้ดอกพี่น้อง สงสาร แล้วไปซื้อเองมันแพงอยู่นี่ แพงแฮง แพ็คหนึ่งก็แพง นี่ต้องใจไปซื้อตอนเมียบ่อยู่คือนี่ เพราะว่าหมอว่าให้สูบซะ เพราะว่ามันสูบมาโดนแล้วมันหยุดแล้วมันช็อก แต่ว่าให้สูบแบบม้วนหนึ่งสองเทื่อ เอาพอแบบว่ามีนิโคตินเข้าไปในร่างกายเนาะ นี่คือของที่ซื้อมา เอ้า เดี๋ยวสิลืม จะไปกองไว้ให้พ่อใหญ่เห็น เพราะว่าเดี๋ยวเมื่อใดแม่น้อยเซาเมื่อย มีเซามีแฮงพุ้นละ ค่อยไปห้อยไว้ให้หน้าบ้าน คันเขาเฮ็ดงาน Jag ger gärna till torka här med whisky sen. Plocka här, för jag kan komma ihåg. เพราะเพิ่นว่าให้ลูกชายเจ้านำ เดี๋ยวข้อยสิหลง อันนี้กุญแจแม่น้อย แม่น้อยสิเอาเข้าไว้ <coughs> ของเจ้าของ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดแหละ ลูกสาวว่าสิมาฮอดก่อน แม่เลี้ยงมาฮอดก่อนเนาะ ของกิน ของเวียดนาม นู่นนี่นั่น อันนี้ก็ของเวียดนามค่ะ เดี๋ยวสรรพคุณเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน วิทยุเอามาจากบ้านอีสตาตาแสงสว่างนะคะ ยังบ่ทันได้ให้พ่อใหญ่ แม่น้อยเซามีแฮงก่อน กาแฟยาขี้พ่อใหญ่เอามาเพิ่มค่ะ เดี๋ยวค่อยว่า แม่น้อยบ่ไหวละ หิวข้าวหูอื้อพร้อม ของกิน นี่ อาหาร แล้วก็นี่อาหารของเจ๊เอื้อย หิวยามไรก็กินได้ เพราะว่าเจ๊เอื้อยแกงเสร็จแล้ว แกงขี้เหล็ก เต็มเพียบเรียบร้อยแล้วค่ะ ของแช่แข็งเต็มเพียบ อาหารไม่จำเป็นต้องซื้อ ต่อไปจะซื้อก็ซื้อแค่ผักนะคะ ของแม่น้อย เบิ่งติ ไอศกรีมเมียซื้อไว้ก็บ่ได้กิน เห็นบ่นั่น บ่มีเมีย บ่มีหมู่ โอ้ย ตายอีเฮ็ดบาป ขนมปงขนมปังก็ยังเต็มตะกร้า เห็นบ่ เมียบ่อยู่ บ่มีหมู่ กินกาแฟ แต่ว่าจ่อยแฮงนี่ เดี๋ยวสิบำรุงใหม่ ให้ข้อยหันใจก่อนเฒ่า ข้อยสิบำรุงเจ้า ลงไปนั่งถ่าเมียเฮ็ดจ้องๆ อยู่ หากบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง แม่น้อยก็เทิงเมื่อย เอาละ สำหรับช่วงนี้ก็ไว้แค่นี้ซะก่อนเนาะค่ะ แม่น้อยเมื่อย หูอื้อบ่เซาแหม